ทางด้านของแม่น้ำหนึ่งค่ะแม่ยกตัวยงของดำดงออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะหลังจากที่นุ่นดำดงเนี่ยออกมาร้องไห้ประกาศลาออกจากคณะศรรามน้ำเพชรค่ะแน่นอนว่าเรื่องนี้หลายคนตกใจนะคะเพราะว่าทางด้านของนุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงค่ะหนึ่งในทีมงานลิเกดังศรรามน้ำเพชรเนี่ยออกมาไลฟ์สดร้องไห้ประกาศลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรแล้วนะคะในบางช่วงบางตอนคุณผู้ชมคะทางด้านของนุ่นดำดงเนี่ยเธอก็เผยนะคะบอกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจากช่วงแรกๆเยอะเลยกับการแสดงคือหนูแสดงหนูเป็นคนเล่นเองเนี่ยหนูยังรู้สึกได้เลยค่ะทั้งโรงลิเกเนี่ยมันไม่ได้มีการคุยจอยกันไงคะจากที่แบบเมื่อก่อนเคยคุยกันเคยจอยกันแบบปกติแต่อันนี้คือหัวหน้าเลยค่ะไม่คุยด้วยอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราก็ต้องมีการเล่นกับเขาตรงไหนที่มันอึดอัดตรงไหนที่มันปรับไม่ได้แล้วเนี่ยคือเราพยายามกันมาหลายเดือนแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความสุขแล้วก็ถอยออกมามันทำงานกันแบบนี้มันไปได้ยากแล้วนะคะกับหัวหน้าด้วยเช่นเดียวกันหนูขอไปตั้งหลักแล้วกันล่าสุดค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทางด้านของแม่น้ำหนึ่งผู้ที่เป็นแม่ยกตัวยงของดำดงเองเนี่ยก็มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะบอกว่าอย่าถามเลยว่าทำไมดำดงถึงออกนี่ก็นั่งดูไลฟ์สดพร้อมทุกคนนั่นแหละแต่สำหรับฉันอาจจะแค่น้อยใจกันไหมเดี๋ยวเขาก็ต้องได้คุยกันหลังจากที่แม่น้ำหนึ่งโพสต์ไปแบบนี้ค่ะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของแม่น้ำหนึ่งคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นส่วนมาจากแม่ด้วยนั่นแหละเวลาเกิดอะไรชอบไลฟ์สดด่าคนในวงเขาใครเขาอยากจะไปคุยด้วยล่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาไลฟ์สดด่าเขาอีกถ้าบอกว่าเป็นการน้อยใจกันนะแล้วมานั่งไลฟ์สดเนี่ยมันก็ไม่ควรป่ะถ้าน้อยใจกันก็ไปคุยกันสิไม่ใช่ออกมาประกาศแบบนี้ให้คนเขามองว่าคนในวงเนี่ยไม่ดีไม่คุยด้วยงานนี้ค่ะแม่น้ำหนึ่งเห็นคอมเมนต์ดังกล่าวนะคะก็เลยสวนกลับนะคะบอกว่า จริงๆอ่ะคือมุมที่หนูพูดนะไม่ใช่ว่าหนูพูดว่าใครนะคะแต่หนูพูดเพราะว่าหนูจ้างมาดูแล้วมันไม่สนุกเหมือนที่เราเคยไปยืนดูตามวัดหรือว่าตามงานคนอื่นแล้วคนในงานเนี่ยคนอื่นก็พูดด้วยบอกว่าเออมันไม่ค่อยจอยแล้วเนาะแต่ในส่วนที่น้องออกมาไลฟ์เนี่ยคือหนูก็ได้มีการเข้าไปดูในช่วงกลางๆไลฟ์แล้วแล้วก็มีการฟังไลฟ์สดเหมือนกับทุกคนนั่นแหละค่ะแล้วที่หนูพูดว่าน้อยใจกันเพราะหนูเนี่ยยังอยากเห็นน้องเป็นลิเกต่อไปไม่รู้ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะก็คงจะต้องติดตามกันต่อค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ